อีกหนึ่งโครงการที่คึกคักเลยทีเดียวกับโครงการคนละครึ่งนะครับ
ค่ะ
ทางด้านของโครงการคนละครึ่งจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับ มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่กว่า 10,000 ล้านบาท พร้อมเตรียมใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ คลังจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่งในระยะที่ 1 ของจังหวัดเชียงใหม่ 1-4 นะครับทำให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจทั้งสิ้น 11,340 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 1 ของภาคเหนือและลำดับที่ 9 ของประเทศ ขณะที่การจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2565 จะจ่ายเงินทุกวันที่ 1 ของเดือนจำนวน 200 หรือ 300 บาท เพื่อใช้ซื้อสินค้าต่างๆนะครับ โดยไม่สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมได้ นอกจากนี้ยังมีการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุจำนวน 50-100 บาท จ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันที่ 15 ของเดือน รวมทั้งมีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก 200 บาทต่อเดือน จ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันที่ 22 ของเดือนอีกด้วยครับ
ทั้งนี้ในปี 2565 นี้ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้ง เพื่อให้ข้อมูลของประชากรที่เป็นปัจจุบัน และเพิ่มความแม่นยำในการระบุตัวผู้มีรายได้น้อย โดยจะต้องใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในการใช้จ่ายและการทำธุรกรรมต่างๆ ทั้งนี้หากประชาชนที่ยังไม่มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดก็สามารถยื่นคำขอเปลี่ยนบัตรได้นะคะ ที่ว่าการอำเภอทั้ง 25 อำเภอ และที่เทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
อย่างที่บอกไป